หนูไม่ได้มองว่ามันคือการแสดง หนูมองว่าหนูคือตัวละครนั้น และหนูรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาแบบอย่างนั้นเลยอะอ๋อ
โอเค ค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเป็นมา My Ex Wedding นะคะ ก็มีพี่โปรดิวเซอร์เขาโทรมาบอกว่าอยากทำหนังผู้หญิงผู้หญิง sapphic อยากจะจอยงานร่วมกันไหม เราก็บอกว่า เฮ้ย น่าทำนะพี่ แล้วก็เลยปรึกษากันค่ะว่า เออเราอยากทำอะไร แล้วเราปางเนี่ยก็เสนอไอเดียไปบอกว่า เอ๊ะ เรามาทำแบบปางอยากได้หน้าหนังที่มันแบบมีชุดแต่งงานอ่ะ เป็นการแต่งงานอ่ะ แล้วพี่เขาบอกว่า อืม แต่พี่พี่ก็อยากได้ rom-com ด้วย romantic comedy โอเคพี่ งั้นเราทำเรื่องนี้ละกัน My Ex Wedding เรามาทำงานวิวาห์ให้มันป่วนอลหม่านในสไตล์หญิงรักหญิงกันดีกว่า อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ค่ะ
ครับ ในเรื่องใส่ความป่วนอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้โห
มันก็จะ spoil
<laughs> นิดนึงนิดนึงเอาเท่าที่ได้
มันก็ป่วนเยอะเลย
คือด้วยด้วยด้วยชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วค่ะ My Ex Wedding ก็คือเป็นงานแต่งของแฟนเก่า ซึ่งการที่คนคนหนึ่งจะเดินทางไปงานแต่งแฟนเก่าหนูว่ามันจะต้องแบบมี detail เยอะความป่วนวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดจากจากเอ่อเจที่เป็นเจ้าบ่าวเนี่ยเขาชวนแฟนเก่าเขามาด้วยมันก็เลยวุ่นวายตั้งแต่ตรงนั้นใช่ค่ะใช่
อืม เรียกว่าวุ่นวายตั้งแต่ก่อนแต่งเลย
ก่อนแต่งเลย
พอชวนก็วุ่นวายเลย
ใช
วุ่นวาย
่ใช่
วุ่นวายเป็นจนจนจนในงานแต่งเลยค่ะ
<laughs> อืม
ก็คือความปั่นป่วนมันจะเกิดขึ้นได้จากหนึ่งตัวละครหลักของเราสี่คนน่ะนะคะ ก็จะมีเจ มี
เกรซ
เกรซ มีนัตตี้ และมีอีกตัวละครหนึ่งก็คือบี
บี
ค่ะ สี่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ทำให้ความรักเนี่ยมันเละเทะ มันยุ่งเหยิง มันพังพินาศ และยังไม่รวมกับตัวละครแวดล้อมอื่นๆ คือนักแสดงสมทบของเราอะเนาะ
ใช่
ว่าแต่ละตัวเข้ามามันคือมันคืออุปสรรคที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง แต่มันก็เกิดขึ้นค่ะเราเสกเข้าไปเพื่อให้ทุกอย่างมัน
อ่า มันครบรสเข้มข้นมันแบบเป็น
ถูกต้อง
อืม
จิ๊กซอว์ต่อให้มัน
ใช่
ครับพูดถึง part การทำงานของผู้กำกับก่อนเป็นไงบ้างเรื่องนี้มันมีความยากง่ายยังไงบ้างครับเพราะว่าแนว sapphic มันก็เป็นแนวใหม่เนาะที่เป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยมีใครทำ
โอเคค่ะ สำหรับความยากง่ายเหรอ เราพูดว่าการทำงานทุกชิ้นของเราที่ทำมาจะเริ่มต้นกันด้วยความสนุกมากกว่า
ครับ
ค่ะ ดังนั้นเราพอเราตั้งต้นกันด้วยสารความสนุกแล้วเนี่ย พอได้เจอกับโจทย์ rom-com sapphic ด้วยเนี่ย
ครับ
มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเราสามารถเอาวัตถุดิบที่เรามีอ่ะ แล้วก็มาถล่มภูเขาเผากระท่อมได้เต็มที่ แล้วการดีไซน์ของเรื่องเนี้ย เราจะดีไซน์ไม่ให้แบบ realistic มันไม่ใช่ realistic มันจะมีความ surreal อยู่ในในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดการ acting ของตัวละคร ตัวเรื่องเล่า มิติของภาพนิดนิดหน่อยหน่อยในนั้น แม้กระทั่งสกอร์ ทุกอย่างที่โดนดีไซน์ออกมา มันจะดูแบบมีความมีความ unreal นิดนึงค่ะ
ครับ
ดังนั้นมันก็จะมีมีมีเรื่องความสนุกมากกว่า เพราะว่าเนื่องจากตัวละครถึงแม้จะสุขเศร้าเขาน้ำตาเนาะ แต่บนความดราม่าคุณก็ยังหัวเราะได้เสมอ
อืม
ครับ การทำงานก็เรียกว่าราบรื่น
อุ้ยสนุก
สนาน
สนุกมากค่ะ
สนุกค่ะสนุก
สนุกต้องถามน้องๆดีกว่าว่าตอนถ่าย เออสนุกอ่ะเอางี้ตอนไหนที่รู้สึกว่าแบบ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกที่สุดแล้วรู้สึกสนุกหรือปั่นป่วนได้หมดนั้นเอาเผาพี่ได้พี่พี่โอเค
<laughs> จริงๆก็สนุกทุกวันที่ที่ได้ถ่ายที่ได้ถ่ายที่ได้ที่ได้
ใช่
อยู่กับผู้กำกับหรือว่าน้องๆที่เป็นนักแสดงด้วยกันนะคะเพราะว่าทุกคนอ่ะก็ใส่สุด เหมือนกับว่า ซ้อมมาเท่าไหร่เขาก็ใส่มากกว่าเดิมวันจริงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโหมันมันมากเลย
ใช่
มันสนุกมากเลยมันเหมือนแบบ
ก็แบบเจอทีมนักแสดงที่รับส่งกันได้แบบ
ใช่
กลมกล่อมลงตัวแบบเออใช่แบบเพื่อนๆช่วยกันอะไรเงี้ย
ใช่ อืมทำงานกันเป็นทีมมากเลยค่ะแบบนั่ง
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่สนุก
ใช่
บางทีมีแว็บหนึ่งนะคิดถึงคิดถึงว่าแบบอุ๊ยคิดถึงตอนนั้นนะที่ไปอยู่กองถ่ายอะไรเงี้ย
เหนื่อย ใช่ไหม ใช
เออ่
แบบกลับมาจากกองก็คือก็คิดถึงกันมากค่ะ
พี่ขู่ไหมเอาถามน้องดีกว่าพี่
ใช่
ดุไหมผู้กำกับดุไหม
ขู่ไหม พี่ขู่ตอนที่ตั้งแต่ cast พวกเราตั้งแต่แรกไหมว่าการเล่น หนังการทำงานสักชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะเหนื่อยเอางี้ดีกว่าพี่เคยขู่ไหมว่าให้หนูไปทำอะไรไปเตรียมตัวก่อนวันที่จะถ่าย
อ๋อ จริงๆหนูว่ามันไม่ใช่การขู่อะ มันเป็นการบอกว่าความจริงเราต้องไปเจออะไรบ้าง
ใช่คือเหมือนพี่ปางอะเคยบอกว่ายูอะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันเตรียมได้เพราะว่าอยู่หน้างานอะมันเราจะต้องเจออีกร้อยแปดพันอย่างที่แบบเราไม่สามารถควบคุมได้
ใช่ใช่อย่างเช่นฟ้าฝนอะไรเงี้ยคุมไม่ได้เลย
ใช่ ฟ้าฝนเวลาต่าง
เออคุมไม่ได้คุมไม่ได้เลย
พี่จำไม่ได้ว่าพี่สั่งให้ให้พร้อมกับมู่หลานน่ะ ไปออกกำลังกายปะ
อ๋อใช่
ๆ <laughs> ใช่
บอกว่าอยากให้หัวใจแข็งแรง
เออ
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีพลังงานในการถ่ายทำไม่เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยเออเพราะว่าช่วงแรกที่พี่ไป
ใช่
ไปเวิร์กช็อป ก็จะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ก็จะเหนื่อยง่ายนิดนึง
อืม
เออใช่
จริงๆพี่ปางเหมือนแบบ เขาเรียกว่าจัดตารางชีวิตให้ <laughs> ค่อนข้างเป็นตารางชีวิตเลยแบบว่า
มู่หลานโดน
คนนี้คนนี้จะโดนเยอะคนนี้จะโดนเยอะ
ใช่เพราะเพราะตอนนั้นจะมีแบบโอ้มีหลายเรื่องเลยค่ะมีทั้งเรื่อง acting การแสดงร้องเพลงเต้นแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ที่ต้องที่ต้อง manage แล้วมูก็ตอนนั้นเรียนเรียนด้วย
ครับ
ก็เลยแบบโอเคช่ำพี่ปางให้เตรียมความพร้อมทั้งคือออกกำลังกายสำคัญมากๆเพราะว่าพอไปถึงหน้างานนะคะด้วยฟ้าฝนลมอากาศอะไรเงี้ยเวลาเราเหมือนแบบได้ออกกำลังกายมันแบบมันทนกับสสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้น แล้วแล้วฉากแต่ละฉากของหนูคือวิ่งขึ้นลงบันไดก็มีวิ่งข้าม
อื
มีหมดอะ
ม
ใช่
แล้วก็ของหนูก็จะมีแบบ
มีแพงด้วย
เต้น
มีเต้นเต้นก็คือไม่ใช่ว่าอะทีละคัดทีละสิบวิไม่ใช่นะจ๊ะทั้งเพลง
ทั้งเพลง
ก็คือรวดเดียวเลย
ใช่
ใช
ใช่แล้วก็แบบมีมีเปิดมาแล้วก็เราเป็นครูสอนเต้นแล้วก็จะมีฉากแบบว่าออกกำลังกายฉากแพร่งฉากอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อม
่
อืม
อืม
ครับตอนนั้นพอ พี่ผู้กำกับบอกให้ไปออกกำลังกายแล้วไปออกอะไรกันบ้างตอนนั้น
อ่ะ
มู่เอ่อมู่ไป train ค่ะ train แล้วก็มี cardio
อ่า
ใช่ทุกวันแทบจะทุกวัน
ครับ
ห้าถึงหกวันต่อ week อะ
อืมก็เรียกว่าจัดหนักเลย
ใช่
อ๋อ
หนูอ่ะ
อ้อมเหรออ้อมก็มี weight training ค่ะ weight training cardio แล้วก็ตีแบด เพราะว่ามันก็ช่วยเรื่องหัวใจได้เหมือนกันเนาะเออก็
อืม
มีประมาณนี้เพราะว่าพี่ปังบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ heart rate ขึ้น
อืม
อ่า
ออกกำลังกายให้ heart rate ขึ้นเออมันจะได้แบบ ส่งผลต่อต่อตัวเราเองเขาบอกว่าพี่ให้หนูทำอ่ะไม่ได้เป็นเพราะตัวพี่เลยก็เพื่อตัวหนูเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้ขู่เลย
อืมอืม
ไม่ได้ขู่เลย
เออเอาความจริงมาพูด
ใช่แต่ก็แต่ก็รู้สึกโชคดีมากๆที่พี่ปางเขาเรียกว่าอะไรอะบอกหรือว่าแนะนำตั้งแต่ตอนนั้นนะไม่งั้น
ว่าในกองเหนื่อย
ใช่ไม่งั้นแย่เลย
น่าจะตุยกว่านี้
ไม่งั้นแย่เลยไม่งั้นแย่
ครับ เราช่วยน้องๆยังไงบ้างครับเพราะว่าน้องๆก็เป็นเรื่องแรกการแสดงเรื่องแรกเนาะ
อืม
อย่างเรามี
ต้องเรียกว่าน้องน้องใหม่นะคะ ไม่ได้เรียกว่าช่วยดีกว่าเราเรียกเอาประสบการณ์เรามาเล่าทำความเข้าใจกับบทที่น้องจะได้รับเนาะ
อืม
และเราก็เหมือนกับว่าเตือนว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม
มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้คุณต้องเจอแน่ๆคุณจะต้องเจอการที่แบบนอนไม่เต็มตื่นขึ้นมาบทต้องทำได้ความกดดันหน้ากองที่ทุกคนต้องมารอคุณคุณจะเล่นไหมล่ะนักแสดงห้าสิบเทคจะเล่นไหมจะเล่นไหมคุณอย่าทำนะ
<laughs> เออ
คุณเข้าไปคุณจะต้องพร้อมเต็มที่เพราะว่าทุกคนมาเขาก็เต็มที่และคุณคือองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งที่มาทำงานร่วมกันเป็นทีมเราก็จะจะสอนน้องเรื่องเรื่องพวกนี้อะค่ะ
ใช่ อืม ใช่มันทำให้บทเจ็ดสิบหน้าเราจำได้อะ
ใช่ คือเอาจริงๆมันจะมีอยู่บทซีนหนึ่งที่ตัวละครหลักๆทั้งสมทบเนี่ยเราเจอกันแอบ spoil นิดนึงแล้วกันเจอกันครั้งแรกและบทนั้นนะมีความยาว
เจ็ดหน้า
ยาว
แปดหน้า
อืม
แปดหน้าและตัวละครพูดสลับกันตลอดแล้วทุกคนจะต้องมีสติด้วยกันตลอดด้วยความที่แบบน้องพร้อมกันมากแล้วก็ทำตามแผนที่เราวางไว้มันทำให้พวกเราเล่นแค่ take เดียว
ใช่คือแบบเทคน้อยมากๆค่ะเรื่องเนี้ย
take เดียวสำหรับตรงนั้นแล้วแบบไม่ได้ take เดียวแบบผ่านๆนะพี่คือ happy แล้วตอนนั้นน้องเดินมาพี่ปางมันมันดี
มันได้จริงเหรอจริงเออแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ได้ดิ ได้ดิ ได้ดิคือหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆทุกคนนะคะสำหรับนักแสดงใหม่เพราะว่า ไม่เกินสอง take
ครับ
ไม่เกินสอง take คือได้ได้ได้อย่างอย่างที่อยากได้เลยแล้วแล้วสนุกอ่ะ
อืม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  ค่ะ
อืม
เรียกว่าน้องๆก็แบบว่าทำการบ้านก่อนที่จะเข้า
ค่ะทำ
โอ้
มาถ่าย
การบ้าน
โห
ทำทำ
พร้อมบอกถึงบทพร้อมหน่อย ที่หนู ที่หนู
อ่าเรารับบทเป็นใครอะไรยังไง
อ่า
อ๋อพร้อมพร้อมรับบทเป็นนัตตี้ค่ะก็จริงๆก็ตอนแรกที่อ่านก็รู้สึกว่าอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเท่าไหร่
อ่ะ
แต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันมากขึ้นก็ได้รู้ว่าอ๋อตัวละครมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ทำการบ้านกับมันค่อนข้าง
เยอะ
ค่อนข้างเยอะเพราะตัวส่วนตัวพอมาทำงานประจำ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็คือทำงานประจำแต่ก็เอาบทไปท่องทุกพักเที่ยง
อืม
ทุกพักเที่ยงทุกเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยต้องมีต้องมีท่องแล้วก็ต้องแบบทำการบ้านว่าเอ้ตัวละครนี้มันมันแบบมีอะไรบ้างอะไรเนี่ยเพราะมันก็คือเรื่องแรกเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะทำการบ้านกับมันได้ ได้มากน้อยขนาดไหนแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ปางที่ ที่ให้เออ
กดดัน
<laughs> เขาเรียกว่าให้ให้
มัน มันมีมันมีกรุ๊ปไลน์ไงคะที่สร้างขึ้นแล้วก็ลากน้องนักแสดง
อ๋อ
กดดัน
เข้าไปว่าต้องลุยแล้วนะพี่ปางเขาดาวทุกวันค่ะ
เหลืออีก
ห้าสิบสาม
เหลืออีกกี่วันอะไรเงี้ยเขาจะบอก
day left อย่างเงี้ย
เออ
มา
แล้ว
แล้ว
ห้าสิบ day left แล้วแบบ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันแล้วไม่ให้ถือบทแล้วนะ
สิบ
อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบเอาละวะ ต้องจำให้ได้ทั้งหมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันมันก็ สนุกแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราไปเข้าเซตน่ะเซตกล้องจริงอ่ะเรารู้สึกว่าเออมันก็
ใช่
มันผ่านไปได้ง่ายง่ายกว่า
ง่าย
เราซ้อมเต็มที่ไง
ง่ายกว่า ใช่เราซ้อมเต็มที่ซ้อมเต็มที่
ก็ทำให้เรามั่นใจตอนถ่ายจริง
ใช่ค่ะเราไม่ได้ห่วงเรื่องบทเลยห่วงแค่ว่า กล้องจะรับหน้าเราได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ฝนจะตกหรือยัง
ใช่เออฝนจะตกยัง
จะทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
รองเท้าจะติดโคลนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วของข้างหลังรับบทเป็นใครยังไง
ก็มุ่งรับบทเป็นเกรซค่ะก็จริงๆตอนแรกที่อ่านบทอะ แทบจะ แทบจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าแบบเกรซเขาเป็นคนยังไงพี่ปางคือเราเราเล่นเรายังงงเลยว่าแบบ ฮะ จนหนูต้องไปแบบโอเคมาพี่ปางกลางบทกันนั่งนั่งนั่งคุยนั่งเรียนนั่ง
กี่ชั่วโมงนะตอนครั้งแรกสิบสี่
ใช่สิบสามสิบสี่ชั่วโมงตัดเวลากินข้าวออกไปหนึ่งชั่วโมง ตั้งแต่เที่ยงยันประมาณตีสามอะค่ะ
ตัวต่อตัวนะคะ one on one
ใช่ ตัวต่อตัวซีนต่อซีนฉากต่อฉากแล้วพอ อืมวันนั้นคือหนูแบบไม่เสียดายเวลาเลยแม้แต่นิดเดียวมันวันนั้นอะคือแบบมันทำให้หนูแบบโอเคเข้าใจเกตอย่างถ่องแท้เข้าใจแบบว่าโอเค ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรอะหนูรู้เลยว่าเกตจะคิดยังไงณตอนเนี้ย <laughs> ติดออกมาด้วยจนจนปิดกองไปแล้วอะเพื่อนเพื่อน
ติดออกมาด้วยปะ
ก็ยังเป็น
เพื่อนเพื่อน
มีเกสติดมา
ใช่เพื่อนนะคะบอกว่าพอได้แล้วนี่เกสหรือมุลาเนี่ยอย่างเงี้ย
ในเรื่องเราเป็นแฟนเก่ากันเนาะใช่ป่ะ
หนูเป็นหนูเป็นแฟนใหม่ค่ะแล้วก็นี่เป็นแฟนเก่าของเจ
นี่เป็นแฟนเก่า ใช่แต่ว่าเจไม่อยู่
อืม
เจไม่อยู่ตอนนี้
พอมาเจอกันเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีการคอมเมนต์กันแล้วถูกป่ะอ่า
จริงๆไม่ได้อยากให้เรียกว่าเป็นการคอมเมนต์
ในหนังเนี่ยมันโดนวางมิติไปไม่มันโดนวางมิติไปจะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอย่ามา spoil อ่า
อ๋อต้องไปดู
มันต้องดูจริงๆมันโดนวางมิติไว้ไว้ในลักษณะที่แบบคนดู
อ่าหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ในปกติแล้วคนส่วนใหญ่อาจจะคิดอย่างนั้นว่าแบบอ๋อแฟนเก่ากับแฟนใหม่มาเจอกันต้องคอมเมนต์แต่ในนี้มัน
เฮ้ยอย่า spoil อย่า spoil เออ
มันมันมีหลายมุมมองมากกว่านั้นนะพี่ปาง
เนี่ยกลัวหลุดนะเพราะว่าถ้าพูดอีกนิดเดียวคือมันมันมันหลุดเลยอ่ะ
ไม่แต่ต้องก็ต้องไปดูเพราะมันเป็นมิติของตัวละครค่ะว่าแบบเอ้ยคิดยังไง อ่ะแล้วถ้าเป็นเราเราจะคิดยังไงก็แล้วแต่มุมมองเลยแล้วแต่มุมมองเขาเขา
ใช่ อืม
ก็
ไม่ใช่
ถือเป็นมิติที่ผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึง
ไม่บอก อ๋อใช่
ใช่ค่ะ
คาดไม่ถึงค่ะ
ประมาณนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน trailer ที่โดนปล่อยออกไปอ่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
ข้างในอ่ะ ในเนื้อในของมันจริงอ่ะ บอกเลยว่าวิกฤตการณ์การฝ่าฟันปัญหาของตัวละครทุกตัวยังอีกประมาณภูเขาเอเวอเรสต์
<laughs>
ยังอีกเยอะที่จะทำให้พวกเธอต้องชอกช้ำหัวเราะทั้งน้ำตาดราม่าบนความบนความใส่ซื่อของคนอื่น
ประมาณร้อยแปดเหตุการณ์
ใช่
ครับทีนี้พูดถึงความดราม่านี้ทั้งสองคนมีความมีบทมันมีดราม่าอะไรยังไง
อืม
โหจริงๆมีทุกคนนะ
อุ๊ย เอ้ย
absolutely มี
จริงๆมีทุกคนเลย
เอาใครก่อน เอาพร้อมก่อนอ่ะ
เพราะว่าก็จริงๆถ้า
ไม่ต้อง spoil ตัวเนื้อฉาก
ถ้า
ฉากดราม่ายากไหม
โห
เพราะยิ่งในฐานะที่เราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยเนาะกับ
ใช่
ความเป็นดราม่านี่มันต้องเข้าใจยาก
ก็จะเล่าเล่าเป็นเรื่องตลกแล้วกัน
อืม
ก็คือมันมันต้องมีมันต้องมีความแบบคุยกันก่อนกับผู้กำกับก่อนเข้าใช่ไหมคะอ่ะเราก็เราก็เข้าใจมันระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเราก็บิวมันขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง
อ่ะ
พร้อมเล่น
รู้แล้ว
อืม
แล้วพอ <laughs> แล้วพอเราเริ่มเล่นได้แล้วกล้องมันก็ record ไปอะค่ะ record ไปฝนตกค่ะ
อืม
หยุดอ่าเดี๋ยว
อ่า
อ่ะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว move ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว move ก่อน
บิวมาบิวแล้ว
แล้วไม่
เดี๋ยว move เดี๋ยว
เออ
move เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยว
เออ move ก่อนรอรอ
เออพอรอรอรออ่ะไม่เป็นไรพร้อมรอรอก่อนรอก่อน
รอรอ พอสักหนึ่งผ่านไปสิบห้าทีหุ้ย
โหมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิบห้านาทีด้วยอ่ะ
เพราะไม่ใช่
มันเกือบชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ไม่สิบห้าทีคือฝนหยุดอ่าเดี๋ยวเตรียมออก
เตรียมออกอ่ะ
อ่าเยอะ
อ่ะไม่
เตรียมออกเตรียมเตรียมเตรียม
หยุดไม่จริง
อยู่ไม่จริงอยู่ไม่จริง
อยู่ไม่จริงอ่ะ
อ่าเข้า
กลางเข้ามาเหมือนเดิม
ตกตกกลับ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 
เข้าใหม่เข้าใหม่เป็นโอ้โห
อ่ะ แล้วคือมันอยู่อย่างนั้นอ่ะเกือบชั่วโมงหนึ่งอะเกือบ
เราก็ต้องรักษาอารมณ์ตรงนั้น
ใช่แล้วก็พยายามแล้วนะพยายามแล้วข้างทั้งที่ข้างๆเต้นยายแหลมกันอยู่อะไรเงี้ยคือคือแบบเราก็พยายามแบบทำทำแบบสมาธิให้มันอยู่กับตัวเองแต่พอมันหลุดจากที่มันดิ่งลงไปมากๆแล้วแล้วมันต้องดึงตัวเองขึ้นมากลับเป็นคนปกติแล้วก็ต้องลงมาอีกรอบหนึ่งเออสำหรับสำหรับหนูก็ค่อนข้างค่อนข้างยาก
อืม <laughs> อืม
อืม
ก็เลยได้ได้พุ่มกับพี่ปางอะก็คือช่วยจริงๆก็เดินมาช่วยแหละหรือเดินกดดันไม่รู้
อืม
วิธี
มันมันประมาณ take ที่สองพอ take แรกที่พอฝนหยุดละ
มัน
เราเข้าไป
มันไม่เข้า
มันอ่ามันไม่มา
มันไม่ร้อย
มันไม่มันไม่ขึ้นมา take take ที่สองเลยนะคะเขาก็เดินมาพร้อมไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่าทุกคนรอเราอยู่โอ้โหไม่ได้กดดันเลยไม่ได้กดดันหนูเลย
ซีนนั้นมันต้องเครียดไง
ไม่ได้กดดันหนูเลยใช
ซีนนั้นเราต้องเครียดไง
่
เราส่งความเครียดให้เขา
ถ้าด้วยส่งเลยไง
ส่งความเครียดให้เลยหนูเบะเลยจากร้องไห้แบบจริงๆมันต้องร้องไห้แบบเออค่อยๆร้องอะ
อืม
หนูเบะเลยตั้งแต่ตั้งแต่
ขนลุกเลยอะค่ะ
action หนูเบะเบะแล้วน้ำตาไหลแล้วปากแบบว่าเป็นก้อนเลยอะคือ
บึน
มามา
มีใน trailer นะคะมีใน trailer หนูแบบมันแบบโอ้มัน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 ยากอะแต่ว่าพี่เขาทำได้ในในห้าวิเดินมา
มี แล้ว
พร้อมทุกคนรอเราอยู่ ต้องกดดันนะเดินไป
พร้อมจะให้เดินไปไม่เป็นไรพร้อมเดี๋ยวพร้อมก็ทำได้นะอย่างนี้เหรอ
พี่เชื่อว่าพร้อมทำได้ฮึบ
ไม่
อืมเหรอ
มีแต่คนมีแต่คนเดินมาถามว่าอุ้ยเล่นได้ยังไงพี่ปางเดินมาพูดว่าอะไรเราเราไม่กล้าพูดเลย
ฮึบ
เราไม่กล้าพูดเราก็อืมก็เดินมาให้กำลังใจแหละแล้วก็เดินกลับไป
เออ
เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
จิตวิทยาจิตวิทยาเขาบอกว่าถ้ามานั่งบิวตั้งแต่แรกมันจะนาน
ในการส่งให้
อืมอืม
เขาขอส่งทีเดียวให้
แรงๆเลย
เออปั้งหนูเบะเลยดู
อืม
ร้องเลย
โอ้โอ้โอ้ขอโทษ
เออ แบบ
ขอโทษ
เบะเลยแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะมันก็ทำให้อ่าเวลาการทำงานมัน มันสั้นลงแล้วก็เราก็ยังคีปเป็นเป็นเราได้อยู่ในตัวละครได้อยู่อะไรเงี้ยอืมก็ช่วยได้เยอะแต่ก็ต้องขอบคุณที่กดดันกันนะคะ
ขอขอโทษนะ
ของมู่
ใช่
ซีนดราม่าก็มีมีหลายซีนอยู่
อุ้ยเอาซีนเอาซีน
ซีนไหนก่อน
ซีนซีนใหญ่สุดเลย
อ๋อซีนนี้เลยเหรอ
เออซีนใหญ่สุดเลย
ซีนเนี้ย
อย่า spoil นะ
ไม่ spoil คือซีนเนี้ยต้องบอกว่าณวันแรกที่อ่านบทยังไม่ get
เออ
มันเป็นซีนดราม่าที่ดราม่าแล้วก็เป็นค่อนข้างจะ
สิบกว่าชั่วโมงที่คุยยังไม่เก็ต
คลาย
ตอนนั้นหรือว่า
ก่อนคุยค่ะ
อ๋อ
ก่อนคุยยังไม่ get แล้วเป็นค่อนข้างจะไคลแม็กซ์ไหมพี่ปังซีนเนี้ย
อืม
ใช่แล้วหนูอ่ะ คือตอนแรกยังไม่ get แล้วพอแบบโอเค แบบแคะระแคะระคายมันออกมาเรียบร้อยอะโอเคแล้วคือเราต้องอินกับมันต้องอินเลยคือจะมามาท่องมาแสดงมันไม่ใช่อะหนูไม่ได้มองว่ามันคือการแสดงหนูมองว่าหนูคือตัวละครนั้นและหนูรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาแบบ
อืม
อย่างนั้นเลยอะ
ครับ
ใช่ก็ยากไหมอันนั้น
มีไหมเราเจอแบบเจอผู้กำกับส่งอารมณ์มาให้ไหม
มีมีแต่ว่าอาจจะเป็นอีกซีนหนึ่ง
เอออันนั้น
เป็นซีนหนึ่งอัน
ตลกจริง
อ่ะอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่หนูต้องแบบดราม่าแล้วก็ใช้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ แมดดี้อะแบบมันมันต้องแบบพุ่งนิดนึงอะ
ใช่ พุ่งอ่ะ
แล้วเหมือนหนูแบบ ยังยังไม่ถึงมันมันต้องอีกมันต้องอีกแล้วผู้กำกับเขาก็ส่งให้ด้วยด้วย volume เสียงของเขา
ตอนนั้นเจอประโยคอะไรเข้าไปครับ
ไม่คือประโยคไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าแบบ feel แบบว่า
รุนแรง
มูหลานพูดยังไงก็ได้ให้เขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเออแบบว่า
ให้เขาได้ยินเราอะไร
เออแบบว่า
ส่งให้ถึงส่งให้ถึงผู้รับ
ส่งให้ถึง แล้วคือเขาตะแล้วผู้กำกับตะโกนมาเลเวลไหนหนูก็แสดงเลเวลนั้นอะเขาตะโกนมาแปดร้อยเดซิเบลหนูก็แปดร้อยอะ
ใช่ ก็ต้องขึ้นแปดร้อย
แล้วแล้วพี่ปังก็เลยเดินมาถามว่ามู่เอออยากรู้ว่าทำไมพี่พูดแล้วทำไมมู่ถึงแบบเล่นได้มู่ก็เลยบอกว่ามู่รู้มู่แค่ follow ความเด
ความรู้สึกที่พี่ส่งมา
ใช่ใช่ส่งมาเท่าไหร่มู่ก็แสดงออกไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกเราก็อาจจะยังยังจับจุดไม่เจอว่าแบบเฮ้ยมันต้องแรงประมาณไหนเพราะว่าซีนเนี้ยมันก็ค่อนข้างใช่ซีนนี้ค่อนข้างยากค่ะ
มันยาก ยากจริง
มันเป็นอารมณ์ที่แบบ
ผู้กำกับเราก็ใจดี
อืม
ๆหึ เนี่ยปลอมอ่ะปลอมอ่ะนี่ต่อหน้าสื่อพูดได้
เออใจดี
ไม่ไม่อะด้วยด้วยด้วยซีนนั้นยากค่ะแบบเราไม่รู้ไงว่าเราต้องส่งความ
ใจดีโอเค
aggressive แบบเท่าไหนพุ่งไปไหมหรือน้อยไปไหมดูมีพลังแต่เงียบหรืออะไรคือโอเคแล้วเขาแบบไกด์มาเราก็ตาม
เท่าไหน
follow เลย
ครับ
ก็เลยปึ้ง
ทีนี้อยากให้พูดถึง การร้องเพลงประกอบ บ้างเพราะว่า
ว้าว
มันก็ร้องเพลงเองเนาะ เป็นไงบ้างการทำงานเพลง
อืม แน่เป็นไงทำงานเพลง
ว้า ก็สนุกค่ะ
ไม่ตอนแรกอะตอนนี้เข้ามารู้เลยหรือเปล่าว่าจะมี
สนุก
โอ เอส ที เป็นของตัวเอง
ตอนแรกยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ว่าวันที่
อ่า
cast อะผู้กำกับให้ร้องเพลงให้ฟังก่อน
อ๋อ
ใช่แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะจะให้ร้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออพอได้มาร้องจริงๆได้มาเริ่มเรียนมีแบบเขาให้ไปเรียนด้วย
จะให้ทำอะไร เรียนร้องเพลงด้วย
แล้วก็เริ่มได้เพลงมา แล้วก็พอพอเราฟังเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นตัวละครเลยอ่ะมันเป็น
อืม
เรื่องราวของตัวละครที่ถ่ายทอดออกมาในแต่ละเพลงที่มันออกมาเลย
ใช่เพราะว่าตัวเพลงตัวเนื้อเพลงก็จะแบบเหมือนเล่า story ด้วยผ่านผ่านตัวเพลงค่ะเล่า
อ่า
story ของแบบแต่ละตัวละคร
เพลงเรามีกี่เพลงนะมู่
มีทั้งหมดสี่เพลงค่ะก็คือเป็นเนี่ยแหละค่ะสี่นักแสดงนำของเราร้องคนละเพลงเลยมีเพลง
พร้อม
พร้อม
ให้
รัก
รัก
แล้วก็จบ
จบ
ใช่
ร้องเพลงอะไรกันบ้างครับ
อ่า
อ่ะ
อ่ะพี่พี่พร้อม
พี่พร้อม
พร้อม
พี่พร้อมร้องเพลง
พร้อมร้องเพลงพร้อมค่ะพร้อม
พร้อมต้องพร้อม
ใช่แล้ว
ใช่น้องมู่ร้องเพลง
แล้วก็มู่ร้องเพลงจบค่ะแล้วก็มีอีกสองคนก็คือพี่รักร้องเพลงรักแล้วก็แองจี้ร้องเพลงให้
รัก ให้โอเค
ให้ค่ะ อืม
เคยทำร้องเพลงอะไรกันมาก่อนไหม
อ่า
น้องน้องมู่เคยร้องไหม
น้องโมก่อน
เออจริงๆมู่เคยทำ girl group อะค่ะแต่ว่าณวันนั้นอะก็คือไม่ได้ไม่ได้ร้องเป็นแบบโอ้โหศิลปินขนาดนั้นคือเราเราทำกันเป็นกรุ๊ปแล้วเราก็เน้น performance บน stage ซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงจริงๆจังๆใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะมู่แบบไม่ไม่เคยร้องจริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นก็เรียนคุณครูก็สอนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เปิดประสบการณ์แล้วก็แบบเป็นด้านที่เราไม่เคยทำค่ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงพร้อม
พร้อม <laughs> จริงเพราะว่าชอบร้องเพลงอยู่แล้ว โดยส่วนตัวก็ร้อง มาบ้างอยู่แล้วใช่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันตอนแรกก็รู้สึกว่าโหเราจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วอะมันคือเพลง
อืม
original
ของตัวเอง
ออกจากเราเราร้องคนอื่นอาจจะ
อืม
cover หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วเพลงมันก็ พูดตรงๆมันเพลงมันก็ดี ดีแล้วก็ ความหมายดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม อยากให้ลองไปฟังดูนะคะ
ที่ไหนฟังได้ที่ไหนอะ
อ่าจริงๆก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ YouTube
ใช่ YouTube Spotify
ใช่
ทุกแพลตฟอร์ม
TikTok มีหมดเลยค่ะมีหมดเลย
My Ex Wedding ถ้าเจอคำนี้จะเจอ
My Ex Wedding ใช่ Search My Ex Wedding ก็คือเจอเพลงประกอบภาพยนตร์ของเราเลยสี่เพลง ใช่ค่ะ
คิดว่าผู้ชมจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้บ้างนอกจากความ เออ
อืม
อืมคำถามสาระ
เพราะอย่างในเรื่องมันก็จะถ่ายทอดเรื่องสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืม่
อ่ะค่ะ
คิดว่าผู้ชมจะได้รับ
น้องก่อนไหมน้องมาอยู่กับน้องน้องก่อนละ
พร้อมเหรอพร้อมพร้อมหลังจากที่ที่ได้เล่นได้อ่าน
อืม
ก็รู้สึกว่าทุกคนจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิตหรือความรักชีวิตคู่
ใช่ ชีวิตความรักความสัมพันธ์
ใช่ก็คิดว่ามันจะเป็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่เราเองอาจจะไม่เคยเจอมันอาจจะเป็นมุมมองของชีวิตของอีกคนหนึ่งเหมือนเราได้มาเรียนรู้ไปกับเขาว่าอ๋อมันมีความรักแบบนี้เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มกลับบ้านค่ะแล้วก็อาจจะมีเสียน้ำตาบ้างแต่ว่าเพราะว่า มันจะมีรอยยิ้มกลับบ้านจริงๆไม่ไม่ไม่มากก็น้อยอ่ะต้องมีรอยยิ้มกลับบ้านค่ะ
คือกลับไปโทรหาแฟนเก่าเลย
ไม่
ไม่อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั
ไม่ใช้
น่เออแต่ว่ามันจะมีมีความสุขของมัน
อืม
โดยเนื้อเรื่องค่ะเออใช่
ค่ะมุมุก็รู้สึกว่าด้วยด้วยตัวเนื้อเรื่องหรือว่าตัวภาพยนตร์เองค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบสามารถพบเจอได้ในชีวิตจริงไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าวงการ sapphic หรือว่า แอล จี อะมุรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ สามารถเจอได้แล้วก็ การที่มาเล่นหนังเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าแบบได้ได้เจอมุมมองความรักความสัมพันธ์ความแบบเรื่องผู้คนใหม่ๆทั้งๆที่เราแบบอ่ะอาจจะไม่เคยเจอหรือเคยเจอที่เราแบบเคยเจอมาแล้วก็มีอืม
ครับแต่ทางผู้กำกับอะครับคิดว่าผู้ชม ได้รับอะไรบ้างจากเรื่อง
อ๋อ ตายละมันมันมีคนมีสอง character ด้วยเนาะว่าจะตอบแบบ ยังไงหรือตอบสาระมันยังแยกแยะไม่ถูกโอเค
อืม
สิ่งที่คนดูจะได้รับอะคะจากดูภาพยนตร์เรื่อง My Ex Wedding ก็คือแน่ๆเลยอะคือความบันเทิง
อืม
อย่างที่สองอะนอกจากความบันเทิงที่มันมันอยู่ในนั้นแล้วก็คือเรื่องของความรักของ character ตัวละครที่เราโดนวางไว้ว่าแต่ละตัวมีความรักรูปแบบไหนมุมมองความรักในแต่ละรูปแบบไม่ใช่เฉพาะสี่ตัวละครหลักอะนะคะแต่ตัวละครแวดล้อมก็สะท้อนความรักในหลากหลายมุมมอง แล้วก็ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ หนึ่งมันโดน launch อยู่ในปีสมรสเท่าเทียมด้วยมันก็จะมันมันก็จะอยู่ในแคมเปญนี้แต่โดยทั้งหมดแล้วเนี่ยการสมรสอ่ะมันไม่ใช่ทั้งหมด ของความรัก
อืม
แต่ความรักต่างหากคือทั้งหมดของชีวิตเราที่เราจะต้องศึกษาไปตลอดชีวิตแล้วอยากก็อยากให้คนดูเหมือนกันว่าใน character คนดูอ่าของคนดูเนี่ยจาก character ตัวละครทั้งสี่คนเนี่ยคนดูเคยไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนของเขาบ้าง
อืม
หรือว่าคุณเคยอยู่ทั้งสี่สถานการณ์
ใช
<laughs>
่
หรือจะบอกเลยหรืออ่าบางคนบอกว่าอืมเคยดูอยู่แล้วทั้งสี่สถานการณ์ดิฉันตบมือให้เลยแล้วบอกคุณเจ๋งมากถ้าคุณเคยผ่านสี่สถานการณ์ของทั้งสี่ตัวละครคุณคือ
สุดมากค่ะ
สุดมากค่ะ
อ่า
คือเดินออกจากโรงก็ต้องมีเรื่องหนึ่งที่โดน
ใช่ต้องมีต้องมีเพราะว่า
ต้องมี ต้องม
แบบว่าตรงกับ
ี
มันต้องมีมันต้องมีสักสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราโอ้โหเนี่ยเหมือนชีวิตเราเลยอะอะไรอย่างเงี้ยต้อง
ประสบการณ์ผู้ชม
อืมอืมอืม
มีต้องมี
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับอยากให้ฝาก
อ่ะฝากครับ
ก็ฝากภาพยนตร์ My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิกด้วยนะคะหวังว่าจะ
ได้รับรอยยิ้มเสียงหัวเราะกลับไปใช่ค่ะก็วันที่สิบสี่
ใช่ อืม
พฤศจิกายนนี้นะคะในโรงภาพยนตร์
ทุกโรงภาพยนตร์เลยเย่
เรื่องอะไรนะน้อง
My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิก
My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิกค่ะ
วันนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ยินเลย
สิบสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
โอเคไปดูกันนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้